คุณหนูพวกนี้เนี่ยไม่ชอบคนจนๆแล้วก็บ้าอุดมการณ์แบบฉันหรอกเพื่อน
ฉันชอบผู้ชายที่มีอุดมการณ์ไง ถ้าไม่อยากเจอหน้ากันก็แค่เดินกันไปคนละทางดีไหมคะ
ยุ่งกับปืนแล้วผู้หญิงคนนั้นยิงคนตาย
งานนี้เห็นทีจะซัดกันเละแน่ ตามหาตัวสองคนนั้นมาให้เร็วที่สุด
ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ พรหมลิขิต
เอาละมาต้อนรับนะครับนักแสดงจากเรื่องหนีก็ล่าซ่าก็รัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบูคุณโน้ตน้องนินิวแล้วก็น้อง
ทิสา
นี่
ซึ่งมีนามเดิมว่าน้องฉัตรปริยฉัตร
ซึ่งลืมไปแล้ว
ซึ่งลืม
ลืมชื่อ
ไอเรียกว่าทิสาหรือชื่อเล่นใหม่ก็คือชื่อน้องเก๋
โอ้
คนละคนเลยค่ะ
ให้เขาชื่อทิสา
ไม่หันแน่นอนค่ะไม่หัน
นี่เรื่องนี้ก็ต้องปลอมตัวหนีไปนู่นล่านู่นล่านี่ไหนเล่าซิมันเหนื่อยยากสนุกสนานแค่ไหน
จริงๆอ่ะสาเหตุของการหนีนะคะ ต้องคนนี้นะคะ
ใครใครต้นเรื่อง
พี่บูบิ๊กบัตเตอร์นะ
ทำให้หนูต้องหนีทั้งเรื่องเลย แล้วก็ปลอมตัวทั้งเรื่องเลย
พี่บูไปทำอะไรน้องคะ
ก็คือผมอยู่ฝ่ายร้ายแล้วก็ไปก่อเหตุ ตอนตอน เกิดเรื่องอ่าตอนเริ่มเรื่องแล้วก็ไปโยนโทษให้เขา
ครับใครก็ได้เอาน้ำขิงให้พี่พี่บู
พี่บูก็จะอย่างนี้เป็นโทนนี้ แต่พี่บูนานๆ
คือไปยิงคนตายแล้วก็โทษว่าเป็นฝีมือของทิสากับคุณวี
ไม่ได้เจอบูนานนะมาคราวนี้เหมือนวิทยากร มา
ให้ดูดูเป็นงานเป็นการ
น่ารัก
เป็นหนุ่มในแบงค์เนอะนี่ตัวร้ายกับเล่นเป็นตัวร้ายกันตามล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นตัวร้ายใช่ไหม
เขาใส่ร้ายขนาดนี้
แล้วโน้ตอะโน้ต
ครับผมเป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนวีครับเพื่อนคุณวี
เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะกับพี่วีในเรื่อง
ในเรื่องแล้วแล้วชีวิตจริงก็สนิทกันไหม
สนิทสนิทกันครับแบบคือผมกับวีนี่ก็อยู่กันมาไม่ใช่อยู่กันมาเหมือนแต่งงานกันไม่ใช่ รู้จักกันมาตั้งแต่เข้าวงการเลยตั้งแต่ละครเรื่องแรกของผมเนี่ยก็เล่นกับคุณวีรภาพจนมาเรื่องเนี้ยก็เล่นด้วยกันอีกก็ก็สนิทสนมกันผมรู้สึกแบบเออเราเล่นกับเขามันจะเหมือนรับส่งกันง่าย
ไม่ต้องปรับตัว
เล่นเป็นเพื่อนถ้าจะไม่ต้องปรับตัวอะไรกันเลย
แสดงว่าเราก็ต้องเล่นไม่ถูกกับบูมะ
ก็
บูต้องมาจัดการเรา
จริงๆอะผมไม่ไม่ถูกกับเขาผมอยู่แก๊งแก๊งพระเอก
ใช่
คนหน้าตาดีแก๊งคน
นี่
ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นเพื่อนสนิทคุณวีได้ก็ต้องเป็นอย่างนี้
แต่โน้ตก็ต้องเล่นคู่กับนินิว
ใช่ฮะ
ยังไงฮะน้องนินิวเล่นเป็นอะไรยังไง
นินิวรับบทเป็นแนนค่ะ ก็เป็นน้องของพี่วี
อ๋อเป็นน้องพี่วีเพราะฉะนั้นพอเป็นน้องพี่วีก็เลยต้องรู้จักกับพี่โน้ต
รู้จักกับพี่โน้ตใช่
จีบน้องเพื่อน
นะแต่ทิสานี่เปลี่ยน character ด้วยใช่ไหมครับ
พลิกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะเล่าสิ
ก็จะเป็นผู้หญิงแก่นๆเปรี้ยวๆค่ะ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยบูเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดมันยังไงคะอีท่าไหนอ่ะ
ก็ผมไปไปยิงคนตาย
อ้าวนิสัย
เอาเอาเฉลยเขา
ไม่ใช่บูในเรื่องนี้
เรื่องไม่เฉลยสิ
อาจจะอาจจะ
เมื่อกี้ค่ะ
ได้ได้ใครก็ได้ช่วยเอากระดาษมาซับหน้า ผมไม่ได้ใช่ไหม
ดูดิได้เหงื่อแตก
เล่าไปหมดแล้ว
ไม่บู
ไม่ใช่ก็คือคือคุณเนี่ยไปยิงคนตายแล้วก็โทษความผิดให้พระเอกกับนางเอกเขาแล้วเขาก็โดนไล่ล่าจาก ตำรวจจากมาเฟียจากทุกสิ่งทุกอย่างใช่แล้วก็มีกันอยู่สองคนก็หนีกันไป
หนีกันไปหนีกันมา
มัวตัวกันมาใช่
วุ่นวายทั้งเรื่อง
วิ่งกันทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่อง
ค่ะ
วิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้า
วิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่เพราะเรื่องนี้ปลอมตัวเยอะมากหลายลุคมากค่ะ
คือปลอมตัวที่จำไม่ได้
เลยใช่ค่ะคือเราไม่ไม่ได้โดนตำรวจตามล่าอย่างเดียวโดนทั้งมาเฟียผู้ร้ายเยอะมากค่ะทุกคน
เนาะ
พี่เกิร์กมีใครบ้างอีกนะคะ
ใครนะ
พี่
พี่เบิร์ดพี่เกิร์
ใช่พี่เบิร์ดพี่เกิร์
พี่เบิร์ดธงชัยเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่พี่เบิร์ดเล่น
เบิร์ดไหนเบิร์ดไหน
เบิร์ดนี่ไงพระนเรศวร
พี่เบิร์ด
ผู้พันเบิร์ด
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนะ
ค่ะ
แล้วก็นี่เขามีฉากหวานด้วยนะ
อะไรยังไง
โน้ตกับนินิวเป็นฉากที่แบบหายใจร่วมกันนะ
จริงเหรอ
ตากลับแล้วเมื่อกี้ตากลับ
จริงเหรอ
ทำให้ดูหน่อย
ยังไง
ผมเล่นเรื่องนี้
คืออะไร
เนี่ย
หายใจลดกันเธอหายใจออกเขาหายใจเข้าอย่างเงี้ย
พูดมาเลยนิวน่ารักมากนิวบอกไงรู้ไหมนินิวบอกว่าเออพี่โน้ตครับไปแปรงลิ้นก่อนได้ไหมครับ
ใช่ล่าสุดที่ถ่ายกันนะแล้วบอกพี่โน้ตทานทุเรียนนกหยิบมาเหรอคะ
ไม่มีนี่ก็เมาเอง
ไม่มีกระฉากนี้เลยค่ะ
หวานขนาดไหนเล่าสิ
เออหวานหวานยังไงบ้าง
หวานเหรอ
ก็จะเป็นในมุมของเหมือนพี่ชายดูแลน้อง แต่ไปไปมาไปไปมาก็
ไม่จริงๆก็จริงๆไม่ได้แอบชอบอะชอบชอบ
ชอบอยู่
ชอบตั้งนานแล้วชอบแบบชอบน้องเพื่อนเนี่ยก็ใช้ความแบบว่าความเนียนๆเข้าไป
เข้าไป
คอยดูแลเอาใจใส่รับส่งรับส่งคุณพ่อเขาด้วยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพี่ปั่นเล่นเป็นคุณพ่อของของพี่วีเขาเขาก็จะไม่สบาย
คอย take care เนาะ
ผมผมพูดถึงพี่ปั่นนี่นึกออกเลยบอกว่าพี่วีเนี่ยเวลาอยู่ในกองเนี่ยถ้าพี่ปั่นมานี่จะใช้งานพี่ปั่นตลอดแล้วครับไหนเมาส์ซิพี่วีไม่มาเมาส์
อะไรอะเรื่องอะไรอะ
คือพี่วีก็เป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจครับ
ใช่ค่ะแต่เขาจะไม่ยอมร้องเพลง
ทำไมอ่ะ
แต่เขาชอบฟังเพลงพี่ปั่นก็ต้องคอยร้องให้พี่วีฟัง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเขินที่สาบอกร้องแล้วเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 เกี่ยว
แล้ววีสำคัญแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เปล่าค่ะ
เอ้า
ทำเนียนอ่ะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าที่พี่วีไม่ยอมร้องเพราะว่าอะไร เพราะว่า
ใช้ให้พี่ปั่นร้องเหรอ
ใช้พี่ปั่นร้องแล้วปรบมือด้วยใช่ไหมพี่วีเขาปรบมือเป็นไงฮะดีไหมฮะ
จังหวะนรกฮะ
อะไรเช่นยังไงเช่นอะไร
เวล
คือจริงผมผมไม่อยู่ในฐานะที่ผมจะพูดได้ว่าผมก็ห่วยพอกับเขาอะคือการตบของพี่วีมันจะค่อมแบบมันจะค่อมไปค่อมไป
อันนี้คือตั้งใจตบหรือว่าหรือว่า
ตั้งใจแล้ว
ตั้งใจค่ะตั้งใจ
คือที่บอกว่าเราเราไปให้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเป็นคนฟังที่ดีตั้งใจฟัง
อารมณ์ร่วมอารมณ์ร่วม
อารมณ์ร่วมแต่ว่า
แล้วพี่ปั่นร้องเพลงอะไรให้เราให้เราฟังอ่ะ
เยอะเยอะหลายเพลงครับ
เยอะค่ะ
เพลงนะเพลง
เพลงฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ยแบบ
เล่นสดเลยนะในกอง
อลังการมาก
เลย
คุ้มแล้วฮะ
นี่วันที่พี่ปั่นไม่มีถ่ายก็มานั่งเล่นกีตาร์
ไม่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 น่าจะมาไม่น่าจะว่างขนาดนั้นไปไปตาม coffee shop ไม่ได้
ไม่แต่ว่าพี่ปั่นแกเป็นคนมีสปิริตบางทีฉากแบบต้องมีกีตาร์อย่างเงี้ยแกก็จะเล่นให้ฟังก่อนหนึ่งเพลงแล้วค่อยเข้าฉาก
นี่
สบายคุ้มเลย
แต่คุณโน้ตนี่วิ่งเยอะมากในเรื่องนี้ไม่ต่างจากน้องที่สาใช่ไหมเห็นวิ่ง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 
ใครวิ่งเยอะสุดใครวิ่งเยอะสุดในเรื่องนี้คะ
คือถ้าเกิดในละครนะฮะที่สากับเวียวิ่งเยอะแต่ว่าเรามีกิจกรรมในกองกันคือเราไปวิ่งมาราธอนกันเป็นมินิมาราธอน
คือรักษาสุขภาพนะ
คือต้องต้องจินตนาการทั้งหมดก่อนนะคือคือคนที่ชวนนี่คือคุณวีรภาพ
จริงปะเนี่ย
คุณวีรภาพชวนวิ่ง
แล้วตอนเขาวิ่งเขาวิ่งเข้าจังหวะไหมหรือว่าเข้าจังหวะ
ก็ไปอย่างนั้นแหละ
เข้าเลนได้หรือว่าอยู่ในเลนได้อะไรเงี้ย
อยู่อยู่อยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ยอมมาเห็นไหม
อ๋อไปวิ่งเหรอ
ใช่ฮะ
ไปวิ่งกันไหมมีใครไปวิ่งบ้างบูไปไหมนี่นิวไปไหม
ไม่ได้ไป
มีผมมีวีมีเดี๋ยวก่อนนะมีเอแล้วก็มีน้องเดี๋ยวนะ
มีพี่นงด้วยป่ะคะ
ใครนะมีพี่นงด้วย
พี่นงด้วย
แฟนแฟนแฟนเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพูดแฟน
เดี๋ยวพูดเลย
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลืมผมลืมชื่อเดี๋ยวก่อนอันนั้นแหละเอาเป็นว่าคือตอนแรกอะพี่นงธนงศักดิ์สุภทรัพย์เนี่ยแกเป็นเทพเจ้าแห่งการวิ่งมาราธอน
ใช่ใช่ใช่
อินมากเป็นแบบเหมือนพรีเซนเตอร์ของการวิ่ง
นั่นคือโต๊ะโผเลย
แล้วผมก็เดินไปทักแกพี่เดี๋ยวมีวิ่งวันวันวันอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวผมไปด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคุณวีรภาพเดินมา ผมไปด้วย
นี่แล้วพี่วีไปไหมพี่วีไป
พี่นงก็จับถ่ายรูปลง Facebook แล้วก็เหมือนกับการเป็นการเขียนสัญญากันว่าเฮ้ยห้าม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 พลาดห้ามเบี้ยวแล้วนะ
ก็วิ่งมาราธอนนี่คือวิ่งแบบวิ่งยาวๆหลายๆชั่วโมง
ใช่ประมาณสิบกิโล
สิบกิโล
สิบกิโลอ๋อแต่พักได้ปะพักได้ไหม
ก็แล้วแต่เราถ้าเราเหนื่อยเราก็ค่อยๆเดินไปก็ได้
นี่อากาศเขาไปวิ่งมาล่าสุดนะ
เล่าเล่า
เมตรครึ่งพักไปสามวันวิ่งไปเมตรครึ่งพักสามวันน่ะหายใจไม่ทันวิ่งวิ่งวิ่ง
บ้าเลยวิ่งไป
ไม่ไม่แต่ว่าเรื่องคือผมต้องยกให้คุณวีรภาพเนี่ยจริงๆเหมือนเป็นกัปตันนะ
จริงเหรอ
กัปตันทีม
เก่ง
เห็นไหมทุกคนจินตนาการไม่ออกครับเพราะว่า
ใช่
ผมปกติจะตื่นตีสี่ไปวิ่งตีห้า
เออ
ตีสามครึ่งโทรไปแล้วเฮ้ยอยู่ไหนตื่นยัง
อ่า
เฮ้ยตื่นมาได้ยังไงอ๋อยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอน
ตื่นเต้น
นึกว่าตื่นเช้า
ตื่นเต้น
นอนไม่หลับนอนไม่หลับ
แล้วแบบก่อนหน้าที่จะแข่งเนี่ยนะก่อนที่จะวิ่งเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยโน้ตเราต้องซ้อมยังไงบ้างต้องกินยังไงแบบถามตลอด
จริงจังเนาะจริงจัง
จริงจังจริงจังจริงจัง
เอาแล้วสาวๆกับบูมไม่ไปวิ่งกับเขาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้
เจ็บเข่าเนาะ
เจ็บเข่าเหรอจอยไม่ดีเหรอ
ข้อเข่าไม่ดี
นี่ทิสาพอพูดพูดถึงละครนะกลับกลับมาพูดถึงละครหน่อยน้องทิสาร้องเพลงประกอบละครด้วย
ร้องค่ะสองเพลง
สองเพลงร้องให้ฟังสักสองเพลงไหม
จำไม่ได้
จำเนื้อไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้
จำเนื้อไม่ได้
ท่อนสร้อยอ่ะท่อนสร้อยอ่ะโฮฮุกอ่ะท่อนแยกอ่ะ
จำได้ไหม
นั่นน่ะที่บอกว่าเธอกับเขาขึ้นรถไปพร้อมกันนะนั่นน่ะ
ตอนนั้นไม่มี
อะไร
น่าจะเป็นเรื่องนี้ขึ้นรถไป
อันนั้นเพลงเรื่องอะไร
นะฮะแล้วมีมีคนติวให้เราเป็นพิเศษไหม
ติว
ไม่ไม่มีค่ะ
แล้วตอนเราไปร้องมีคนโหวตไหมในห้องมีคนโหวตมีคนตามไปโหวตนะห้อง
มีคอมเมนต์มันมี commentator ไปสามคนอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมมีไหม
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีโอ้พี่เชียร์
ตัวดีดดีดอยู่ข้างๆ
เออใครดีดดีดอยู่อ่ะ
ฮะ
ใครอะคนใครอะ
อ๋อพี่พี่ชินค่ะ
อ๋อพี่ชิน
อ๋อชิน
เออเราไม่ชิน
มีมีเพลงที่ร้องคู่กับพี่ชินหนึ่งเพลงแล้วก็มีเพลงที่ร้องเดี่ยวหนึ่งเพลงค่ะ
จำไม่ได้เหรอ
แต่จำไม่ได้
นี่ไงฟังสิแล้วร้องตามน้องนาวเอ้ยไม่ใช่น้องทิสาน้องนาว
มั่วไปหมด
ชินก็เล่นด้วยเหรอครับชินก็เล่นด้วย
ไม่ไม่เล่นค่ะ
แต่มาลอง
คือจริงๆอะถ้าถ้าฟังเพลงจริงๆนะเสียงหนูจะน้อยมากในเพลงอย่างเงี้ย
เสียงพี่ชินเยอะกว่า
ใช่ค่ะเกือบทั้งเพลง
เร็วๆเลยสุดท้ายก็รักกันร้องสิ
เลย
เลวร้ายแล้วแหละเริ่มเลวร้ายตรงนี้แหละ
เอาเดี๋ยวทำไมทิสาจำเนื้อไม่ได้ก็เพิ่งไปร้อง
มันอาจจะอัดมานานแล้วพี่สี
สักพักแล้วค่ะ
เหียตี
ใช่ไหมอย่าเพิ่งตีสิ
อยากฟัง
อยากฟัง
ก็จะพูดถึงตีตีนะเรื่องนี้นี่เป็น action comedy ด้วยใช่ไหมนอกจากวิ่งเขาบอกว่ามันมี action
อ่าครับ
เล่าสิ
ส่วนมากจะเป็นพระเอกค่ะที่ต้องปกป้องนางเอก
แต่เมื่อกี้เห็นแบบมีมีต่อยต่อยมวยด้วยไม่ใช่เหรอ
ที่สาก็มีนิดนึง
เรียนการ
ซ้อมแบบเรียนการต่อสู้ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยคือให้พระเอกช่วยตลอด แล้วตอนหลังๆ คือเหมือนกับว่าเอ่อจะเล่าอุ้ยเล่าก็
เล่าเดี๋ยวเฉลย
เดี๋ยวเฉลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฉลย
รู้แล้วตอนจบแล้วกัน
ตายไปแล้ว
เอาเหรอ
จบแล้วต้องดู
จบตั้งแต่บูแล้ว
ไปดูว่าใช่อย่างที่บูเล่าหรือเปล่า
หรือว่ายิงใคร
อาจจะหลอกเล่นไงอาจจะหลอกเล่น
แล้วนี่นิวล่ะหนูต้องไงต้องมีบูไหม
เออหนูต้องบูป่ะ
เล่นอะไรยังไง
หนูก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับในรั้วของมหาลัยเนาะ
อันนี้เขาจะเป็น
สะท้อนสังคม
แก๊งนักศึกษา
ใสๆ
ใช่
สะท้อนสังคมด้วย
ใช่ค่ะว่าปัจจุบันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ใต้ถุนคณะเขาเมาอะไรกันเขาใช้แบรนด์เนมหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออเขาซื้อมาหรือเขาเช่า
ก็เป็นอีก part
หลุยจีบหลุยขนมจีบ
อันนี้ไม่ใช่สะท้อนอันนั้นเมาส์หลังไมค์มากค่ะ
โอ้ต้องเมาส์สิ
แอบแอบเมาส์ที่สายนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งนะเขาฝากถามมาว่านี่น้องกันเขาขึ้นบ้านใหม่แล้วอะ
วันก่อนที่อ่านข่าวกันขึ้นบ้านใหม่
ตัวโยมาก
เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆบ้านกันจริงหรือเปล่า
จริงไหมเมาส์สิ
ไม่จริงไกลไกลมากค่ะ
หมู่บ้านเดียวกันไหม
ไม่ใช่
คนละโซน
ไม่ไกลมากแต่ไปเปล่า
ยัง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 
เคยได้ไปดูยังแวบไปยัง
เห็นแต่รูปค่ะส่งรูปมาให้ดู
เห็นแต่รูปแล้ววันขึ้นบ้านใหม่ไปไหมถาม
ไม่ได้ไปค่ะ
ทำไมไม่เคลียร์คิวไป
ทำไมไม่เคลียร์คิว
เราต้องไปแสดงความยินดีกับเขา
งานยุ่งเหรองานยุ่ง
ค่ะก็วันนั้นก็ให้เขาก็เปิดบ้านให้นักข่าวให้แฟนคลับไป
เราก็ยังไม่ต้องไปเนาะ
ค่ะ
หรือไงหรือเดี๋ยวค่อยไป
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่รู้เลย
เริ่มอึดอัดแบบเหมือนกับพี่อ้นต้องพอแล้วไหมคะหนู
พี่สายหันมาบอกพี่อ้นพี่คะเลิกซ้ำแซะหนูได้แล้วค่ะพูดสิ
ไม่ไม่แล้วจากวันนั้นน่ะได้ไปมั่งหรือยังจนถึงวันเนี้ย
ยังค่ะยังเห็นแต่รูปอยู่
แต่ใจจะไปไหม
แต่ใจจะไปไหมโอ้โหถามก็ไปถึงใจอ่ะ
ไปไหม
พี่สามีไลน์ไหมขอได้แลกไลน์กันเลยดีกว่า
อยากรู้ว่าไปไหม
สแกนบาร์โค้ดกันเดี๋ยวนี้
ฝากนาฬิกาไปแสดงความยินดีก็เขาก็เขาด้วยนะ
คุณคุณฝากไปทางน้องทรายที่เขาดูแลกัน
นี่คุณวันนี้ไม่ได้มีคู่เดียวซะที่ไหนล่ะ
ยังไง
หนุ่มคนนี้บ้าง
ครับผม
เขาถามว่าจะแต่งเมื่อไหร่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ต้องถามเพื่อนผมครับถามคุณวีรภาพครับ
ทำไม
เห็นมาโน้ตเป็นตุ๊ด
เรื่องทั้งหมด
อ๋อคือแต่งกับวีรภาพ
ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องนี้นะทั้งหมดเลยนะมันเริ่มจากคุณวีรภาพตอนผมเล่นละครกับเขาอะ
อะไรคะพี่โน้ต
เขาสัมภาษณ์อยู่ดีเขาก็อ๋อเดี๋ยวโน้ตจะแต่งงานแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนที่ใช่คันคันปากป่ะอันนั้น
ไม่ไม่อีกรายการ
ปากหรือที่ไหนที่หนึ่งอะนั่นแหละ
อยู่ดีก็พูดออกมา
เขาก็พูดออกมาจนผมต้องเนี่ยสองปีผ่านมาผมต้องตามตอบคำถามเนี่ย
แล้วคนที่คุณโน้ตเนี่ยคบอยู่คือคบมาตั้งแต่สมัยประถมเลยฮะ
ตั้งแต่ที่คุณคันปากมาสัมภาษณ์อยู่ตรงข้างหน้าสตูเนี่ย
คุณคันปาก
คุณคันปาก
รายการคันปากเนี่ยเป็นรายการแรกเพราะว่าผมไม่ตั้งใจ
แล้วนี่คบมาตั้งแต่ประถมแล้วจริงไหม
ไม่ประถมเลยเหรอพี่
เนี่ยเขาบอกมาข้อมูลนี่ไง
หนูนา
นั่นไงมาทางชื่อแล้ว
นายก
จริงๆอ่ะชื่อหนูนาย่างแต่เอาย่างออก
เอาย่างออกเพราะมันดูไม่ดี
ก็เลยชื่อหนูนา
จริงหรือเปล่า
เออรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆครับ แต่ว่า
ชื่อหนูนาย่างเลย
ชื่อหนูนาไหมก่อน
อ่าชื่อหนูนาไหมใช่
ใช่
ชื่อจริงชื่ออะไร
โอ้ยมันไม่ต้องชื่อจริงไม่ต้อง
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อหนูนาชื่อจริงชื่อนางสาวนูลนานูคือหนูนา
ว่ากันชื่อนูรนา
รักมากมาเต็มสิบรักเท่าไหร่สิ
โอ้สิบสิครับ
ไรคือไรคือ
แล้วบูล่ะบูล่ะช่วงนี้ช่วงนี้ไงโสดหรือไง
ก็ นิดนึงครับ
อะไรนิดนึงอะไรนิดนึงนิดนึงแปลว่าอะไร
โสดเบาๆเหรอ
มีอยู่นิดนึง
รอรอหาใหม่อยู่
เอาเราหาอะไรนะเราหาใหม่
อ๋ออยู่ที่โสด
แล้วคนเก่า
บูชอบแบบไหนเดี๋ยวหาให้
คนเก่าก็เลิกไปสักพักแล้วฮะ
โอ้แล้วสเปคบูเป็นแบบไหนแนวไหน ผมสั้นผมยาวฟันเหยินฟันห่าง
ฟันเหยินก็โอนะ
ฟันเหยินก็โอเห็นไหม
เดี๋ยวก็เอางี้ให้ฝากละครกันดีกว่านะครับ เรื่องนี้นะฮะจะเข้าวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะเข้าจะออกอากาศไม่ใช่หนังจะออกอากาศ
เอาฝากกันหน่อยอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ให้หนูฝากก่อนเลยเหรอ
ได้
นางเอกนางเอก
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะหนีก็ล่าซ่าก็รักค่ะ ก็ตอนแรกเนาะหนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ ก็เป็น เอ่อละครสนุกสนานอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แก้เครียดในช่วงนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็น action comedy ดูง่ายๆ สบายๆ ค่ะอ่ะ ให้คนอื่นฝาก
อันนี้นิวนี่นิวเอ่ยหน่อยโถพูดน้อย
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ละครเรื่องหนีก็ล่าซ่าก็รัก รับรองว่าสนุกน่าน่าดูแน่นอน
แซ่บเนาะ
แซ่บแน่นอนค่ะ
นี่พี่โน้ตและพี่โน้ต
เอาก็พูด
ช่วยกันช่วยกัน
ก็ฝากละครด้วยนะครับ อย่าลืมใครที่เป็นแฟนคลับคุณวีรภาพนะครับถึงแม้วันนี้เขาจะตื่นมาไม่ไหวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องมาหรอก
เอาวันนี้ขอบคุณนะฮะนักแสดงทั้งสี่ท่านจากละครเรื่องหนีก็ล่าซ่าก็รักติดตามได้นะวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะฮะ
อาทิตย์นี้แล้ว
จะออกอากาศแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะครับผมทางเราก็ลาไปก่อนเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะสดๆวันจันทร์เลยนะครับสวัสดีครับผม
จ้าพี่ สวัสดีค่ะ
โอ้โหพลัง